ตัวรัฐธรรมนูญได้มีการแก้ไขและประกาศแล้วว่าการเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญปี 2560 ฉบับแก้ไขเนี่ย จะมีบัตรเลือกตั้ง2ใบ ก็คือเลือกสสเขต 400 เขต แล้วบัญชีรายชื่อ100บัญชีรายชื่อ แล้วก็ใน การแก้ไข จึงส่งผลกับพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญเรื่องการเลือกตั้ง กับพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญเรื่องพรรคการเมือง ซึ่งในกรณีนี้ก็ถ้า ไม่ต้องคิดอะไรมากก็คือ พรรคการเมืองทุกพรรคเนี่ย ก็จะส่งสส แบบบัญชีรายชื่อ ทั้ง 77 จังหวัดทั่วประเทศนะเพื่อทุกเขตนะฮะคือเขตแบบบัญชีรายชื่อต้องมีเลือก ส่วนสสเขตนั้นนะ ก็คงจะ ดูว่าพรรคไหน หลักการก็คือ เขาอาจจะส่งเพื่อ ได้ปาร์ตี้ลิสต์ก็อีกส่วนหนึ่งแต่ว่ามันไม่เกี่ยวกันละ คือคะแนนปาร์ตี้ลิสต์ก็เป็นของพรรค ส่วนถ้าส่งก็คือพรรคการเมืองก็จะส่งก็ เหมือนว่าจะต้องเป็นผู้ชนะ ชนะมากชนะน้อยเป็นสสนะอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งจะมีเหลือวิธีคิดคะแนนเท่านั้น วิธีคิดคะแนนแต่อย่างไรก็ตามจะคิดยังไงก็คงต้องแยก ระบบบัญชีรายชื่อ ที่เลือกบัญชีรายชื่อไป100 คน ส่วนถ้าเป็นสสเขตเนี่ยก็ไม่มีผลกับการมาเลือกว่าใครชนะก็ชนะ ซึ่งตรงนี้ในส่วนของพรรคประชาชาติเนี่ย บัตร2ใบหรือบัตรใบเดียวเราก็มีความพร้อมนะเพราะว่าคือพรรคเดิมนั้นเราตั้งได้แค่2ปีแล้วเลือกตั้งตอนนี้พรรคเราอยู่มาเกือบ5ปีแล้ว เราก็มีความพร้อมเพราะตลอดระยะเวลา5ปีเนี่ยเราทำการบ้านตลอดแล้วเราก็พยายามจะให้ประชาชนเห็นว่าพรรคประชาชาติเนี่ยเป็นพรรคที่จะแก้ปัญหาสำคัญของประเทศนะโครงสร้างของประเทศให้มีโครงสร้างที่สมดุล แล้วก็ให้ความสำคัญประชาชนต้องมาก่อน ก็คงจะ แล้วเสร็จภายในเดือนพฤษภา คราวนี้ปัญหาก็คือว่าพอแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญเสร็จกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญเสร็จเนี่ย ในรัฐบาลชุดนี้เขาก็มีเทอมอยู่ถึงปีหน้า ในทางกฎหมายแต่ตัวนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็จะมีเหตุว่า คือท่านเป็นเกิน8ปี ก็ตรงนี้ก็จะเป็นวิกฤตทาง คือท่านจะอาจจะครอบงำกฎหมายได้ครอบงำผู้ตัดสินได้แต่ท่านไม่สามารถ มีเหตุผล ที่จะไปฝืนนะและที่สำคัญอย่างยิ่งคือมันไม่มีกฎหมายห้ามว่า ท่านจะยุบสภาหรือไม่ยุบสภาแต่ในทางปฏิบัติเนี่ย เมื่อกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญเสร็จ เนี่ยกติกาประเทศมันเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย รัฐบาลที่เขามีความละอาย เขามีความรู้สึกว่า ควรที่จะยุบสภาก็มีให้เห็นเช่นปี 2554 พอแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญคือแก้รัฐธรรมนูญปี 50 ระบบเลือกตั้งเสร็จ ก็ มีนายกอภิสิทธิ์ก็ยุบสภา หรือถ้าเราย้อนไปก็รัฐธรรมนูญปี 40 พอเสร็จ ก็มี การยุบสภารัฐบาลทหารก็ยุบสภา แต่อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ว่า นายกท่านจะยุบสภาหรือไม่เนี่ย คือไม่มีกฎหมายห้ามแต่สิ่งที่อยู่มาเนี่ยท่านอยู่มา8 ปี คือสิ่งที่เห็นคือประชาชนคุณภาพชีวิตไม่ดีขึ้นเลย การแก้ปัญหาของประเทศในระดับภาคระดับจังหวัดและระดับพื้นที่เนี่ย มันก็มีลักษณะที่แตกต่างกันคือเราหนีไม่พ้นว่าถ้าพรรคเราได้ เราจะต้องแก้ปัญหา คือกระจายอำนาจการกระจายอำนาจ กระจายงบประมาณ ไปยังในพื้นที่เพราะที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการกระจายอำนาจ มันเป็นการมอบอำนาจให้มายึดครอง ส่วนภูมิภาค แล้วก็มายึดครองส่วนท้องถิ่น คือแทนที่จะกระจายอำนาจก็กลับมาครอบงำ จำนวนมากนะอันนี้ว่าแล้วการแก้ปัญหาลักษณะนี้ก็เลยทำให้ประเทศไทยเนี่ย โดยเฉพาะในยุคคสช.เนี่ยมีความเหลื่อมล้ำมากที่สุด แล้วก็หนีไม่พ้นว่าถ้าอำนาจอยู่กับคนเพียงกลุ่มเดียวก็คือจะมีการคอร์รัปชันมากที่สุดซึ่ง คือไม่เคารพในสติปัญญาแล้วก็ศักยภาพของประชาชน ความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนจะอยู่กับนายกรัฐมนตรีกับพวกพ้องแต่ประชาชนเนี่ยจะมีความยากจนมีความเหลื่อมล้ำและมีคุณภาพชีวิตที่แย่ลง และเรื่องการศึกษาก็ด้อยลงดังนั้นเชื่อว่าถ้านายกยังฝืน จะอยู่ท่านก็อาจจะอยู่ได้ แต่สิ่งที่ประชาชนเนี่ย ไม่อยากให้ท่านอยู่ ในส่วนหนึ่งนะครับ แล้วในทางปฏิบัติเมื่ออะไรพร้อมแล้วท่านควรยุบสภาครับที่เข้าใจ ปัญหาของประชาชน และเป็นพรรคการเมืองที่เชื่อประชาชนไม่ใช่ให้ประชาชนมาเชื่อ เพราะประชาชนเนี่ยเขาอยู่แบบซื่อๆตรงๆ ประชาชน ยังมีความหวังกับพรรคประชาชาติ และเราเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เราจะมาบอกประชาชน โดยพรรคการเมืองก็อาจจะเอาคำพูดเหมือนพรรคประชาชาติมาบอก แต่พูดเหมือนกัน แต่จะทำไม่เหมือนพรรคประชาชาติทำเพราะพรรคประชาชาติเนี่ยเราวัดกันที่คุณภาพชีวิตและความสุขความเจริญของประชาชน อันนั้นคือความสำเร็จของพรรคประชาชาติครับ สิ่งที่เรามีคือความจริงใจให้ประชาชนครับ